Hello Good morning สวัสดียามเช้าทุกคน หลายๆที่คงเจอฝน เช้านี้ ที่บ้านหมอก็ฝนรินฝนโปรย ตาเหลียวกำลังสิเปลี่ยนสายต้องข้อให้กับคริสตัล
จังมันหนาสี่คนเลย เนี่ยเขาก็เล่น
นะทุกคน ฝนตกทั่วไทย อาจจะมีตกหนักตกเบา ดูแลสุขภาพนะ ยายออนเอาฟางไปใส่ต้นไม้ ชุดทำงาน ว้าว อย่าซูมตูดนะครับ อย่าซูมตูดนะอันนี้เปิดเลนกว้างนะทุกคน นี่ขี้วัวเป็นเงินเป็นทองนะทุกคน แต่ขี้ทองมันไม่ออกนะ ทองไม่มีขี้ วันนี้ทองร่วงนะทุกคน แต่ก็ยังราคาแพงอยู่ จาก 1,800 US 1,800 เหลืออยู่ประมาณ 1,800 ประมาณ 30,000 บาทไทยไม่รวมค่ากำเนิด1 บาททองซื้อวัวได้ประมาณ1ตัวนะช่วงนี้
นาย มาจับให้กันนะเพื่อนไปเฮ็ดข้าวเฮ็ดเดี๋ยว
นี่สายต้องข้อคริสตัลมันขาด
รถพันลงมาทางไตเราก็มัดเลยมันจังบ่เขามัดอยู่ต่ำๆเราก็ไปเกี่ยวไว้ตรงนี้
นะ
เงา
ทุกคน
เนี่ย
เริ่มเข้าฤดูฝนแล้ว
เอามีดมาปาดออกลงก็หกเลย
อากาศมันมีการเปลี่ยนแปลงนะ อากาศมันมีการเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี
หัวเดี๋ยวเอาเฮ็ดให้มันนะ
มา
เอาใส่บกหิน
ๆพักผ่อนให้เพียงพอ
ข้าวกันไหนเรื่อง
เอาลูกยอ
กินอาหารที่มีประโยชน์
เอาหินลงมาต่ำๆมัดไว้อยู่ต่ำๆหินลง
นี่
มา
learning by doing ไปด้วยกัน นี่
เอาลูกยอ
ขยับสายตั้งข้อ
เที่ยวขึ้นไปสูง
ตาเหลียวกับยายอ่อน
ว่ามันสูงเนาะ
คริสตัลมันจะ
ว้าขึ้นไปทั้งต้นโอ้ยไม่หักดอกไม้น่ะนะ
ก้าวร้าวนิดๆ
เฮ็ดซ่าได้ซ่าดี
โอ้
ใจเย็นครับ
เป็นนิสัยจะดีจะบอกว่าสั่นเลยั
ใจเย็นคร บ นะทุกคน ตอนนี้กำลังเปลี่ยนสายรัดคอให้วัวอยู่
บ่เอาหินลงมาเลย
โอ้ยเจ้าเพิ่มบอกหูเลย
นะ
เอาออกจากหูไม่เปียงเขาในห้างในไม่เปียง
นะ ทุกคน ทุกตัวกำลังตื่นเต้น ว่าเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเออ
นะ มาต่อทุกคน วันนี้คอนเทนต์วันนี้
อย่ามาเฮ็ดหยังทางเลย
นะหมอจะมา
มันจังบ่เข้าหูมัน
เตือนภัยฤดูฝน 5 โรคที่มาเกิดในฤดูฝนในคนก่อนเพราะว่าเจ้าของวัวสำคัญ
อย่าลูกอย่า
ถ้าเจ้าของป่วยก็จะ
มา
ไม่มีใครมาดูแลสัตว์เลี้ยง นะไม่มีใครมาดูแลสัตว์เลี้ยงซึ่งโรค ที่ชอบมาในฤดูฝนก็จะมีด้วยกัน5กลุ่มใหญ่ๆ5กลุ่มใหญ่ๆนะทุกคน
อย่าอย่า
ก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ
อย่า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 
พักผ่อนให้เพียงพอ
แกงสวยให้แกงสวยให้
กินอาหารที่มีประโยชน์
แกงสวยให้ลูก
อันนะ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ออกกำลังกายกับทำงานมันไม่เหมือนกันนะทุกคน แล้วก็ถ้ามีโอกาส เขาเรียกว่าอะไรนะ
อย่าลูกอย่าอย่า
ถ้ามีโอกาส
เป็นอิหยัง
ทำงานกับออกกำลังกายต้องจัดสรรเวลาให้ดีๆนะทำงานคือทำงานออกกำลังกายก็คือออกกำลังกาย
ว่า งานบ่นี่
นะ ทุกคน
สิกินต้องกลับไปบ่รอดดอก
นี่ตื่นเต้นกัน คลิปนี้วันนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคน เมื่อกี้ตาเหลียวเพิ่งเปลี่ยนสายแล้วคอให้วัว ใช้เวลาหน่อย ทุกการทำงานก็ต้องมีการ โต้ตอบกันนิดนึง เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นี่ เจ้าสกายแผล กำลังจะหายนะ ทุกคน มาต่อทุกคน สุขภาพดีไม่มีขายนะทุกคนใครอยากได้ต้องทำเอง เจ้าสตาร์ ตาเลี้ยว ทำเสร็จแล้ว5โรคนะทุกคน5โรค5โรคที่เจอกับหน้าฝนในคน โรคแรกคือ โรคระบบทางเดินหายใจ โรคระบบทางเดินหายใจก็จะเป็นพวกโรคไข้หวัดใหญ่ โรคปอดอักเสบโรคปอดบวม กลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่ม ที่มียุงเป็นพาหะนะทุกคน ก็ โรคไข้เลือดออก โรคสมองอักเสบ หรือแม้แต่ โรคมาลาเรียแต่เราจะไม่ค่อยเจอแล้วนะทุกคน เราจะไม่ค่อยเจอละ โรคที่3คือกลุ่มโรคติดต่อที่มากับน้ำ และอาหารนะทุกคน อันนี้เจอกันบ่อย จะเจอกันบ่อย เช่น โรคท้องเดิน โรคอาหารเป็นพิษ โรคท้องเสียแบบฉับพลัน โรค ตับอักเสบก็จะปนเปื้อนมากับน้ำอาหารแล้วก็ภาชนะที่ใส่อาหารนะ แล้วก็โรคที่4โรคที่เขาเรียกว่าอะไรอะ โรคที่ติดมากับ บาดแผลหรือ เยื่อผิวผนัง ก็โรคที่เราจะพบได้ก็ ส่วนใหญ่ช่วงฤดูฝนก็จะเป็นโรค เลปโตสไปโรซิส หรือที่เรารู้จักกันในชื่อโรคฉี่หนูนะทุกคน นี่ตะเลียวให้ฟัง ก็ อีกโรคที่มากับโรคเยื่อบุผิวหนังหรือพวกเยื่อต่างๆก็คือโรคตาแดงพาหนะก็จะเป็นพวกแมงวันแมงหวี่ มันก็จะเป็นช่วงฤดูของมะม่วงผลไม้หลายๆอย่าง แล้วก็โรคที่5นะทุกคนโรคที่5อันนี้ก็สำคัญมากๆเหมือนกันโรคมือเท้าปาก โรคมือเท้าปาก ส่วนใหญ่จะพบในเด็ก เล็กๆไม่มีวัคซีนป้องกันนะทุกคน ไม่มีวัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปากในคน ก็ เป็นโรคติดต่อได้ เร็ว ติดต่อง่ายเป็นเร็วติดต่อเร็ว ก็รักษาหาย แต่เด็กก็จะโทรมหน่อย เด็กก็จะทรุด ทั้งหมดที่ว่ามานี้สามารถพบเจอได้ทุกคนทุกอาชีพ นะก็เข้าฤดูฝนจะมีฝนฟ้าคะนองฝนตก น้ำท่วมขัง ความชื้น ภาวะการปนเปื้อนของน้ำอาหาร พื้นที่อยู่อาศัย หลายๆที่ แหล่งพาหะยุงต่างๆแมลงต่างๆนะ คน ที่ดูแลสุขภาพ ตัวเองดีๆ กินอยู่ พักผ่อนอย่าสเตรสอย่าเครียด ดื่มน้ำออกกำลังกายสม่ำเสมอก็จะมีโอกาสไม่ป่วยหรือไม่เป็นโรคง่ายนะ ทุกคน สุขภาพของคนสำคัญก่อนที่จะมี สุขภาพดีๆไปดูแลสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกว่า โรคที่มากับฤดูฝนในสัตว์เลี้ยงมีอะไรบ้าง แต่คลิปนี้จะมาบอกว่า 5 โรคที่ พบในช่วงฤดูฝนในคน ก็มีโรคทางเดินหายใจ โรคที่ มียุงเป็นพาหะ ใช่ไหมตาเหลียวบ้านตาเหลียวยุงเยอะไหม
หลายกว่า
โรคที่ติดต่อทางน้ำและอาหาร โรคที่ติดต่อทางเนื้อเยื่อหรือผิวหนัง แล้วก็โรคมือเท้าปาก นะ ทุกคน แล้วก็ ฤดูฝนทุกปีนะทุกปี เราก็จะเจอภาวะการระบาดของโรค ที่มากับหน้าฝน ที่เห็นแล้วก็ระบาดกันทุกปีแทบทุกปีก็จะมีอยู่3โรค ที่แน่ๆเบอร์หนึ่งก็คือโรคไข้เลือดออก โรคไข้เลือดออกนะทุกคน แล้วก็ เจออีกโรคที่ระบาดหรือเป็นในกลุ่มเด็กเล็กก็คือโรคมือปากเท้า นะ ก็ สัมผัสหรือไปเจอ ดื่มน้ำใช้ภาชนะร่วมกันของเด็กๆก็จะมีโอกาสทำให้เด็กเล็กติดเชื้อ โรคมือเท้าปาก แล้วก็โรคสุดท้ายที่จะเจอในฤดูฝน ที่จะระบาดเป็นโรคระบาดเลยทุกคน ก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ นะทุกคนอันแรกคือ5โรค5กลุ่มที่จะเจอในฤดูฝนซึ่งทุกคนมีโอกาสเจอ ส่วน3โรคหลังคือเป็นโรคที่ชอบเกิดการระบาดในฤดูฝน ในคน นะ ป้องกันดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ และสุขภาพตัวเองดีๆนะตาเหลียว ก่อนที่จะมี ภาวะโรคต่างๆเราต้องป้องกัน การป้องกันดีกว่ารักษาง่ายกว่ารักษาเสมอ บริเวณบ้านต้องสะอาด คว่ำภาชนะที่ ขังน้ำแล้วก็ ตัดแต่งต้นหญ้าต้นไม้ให้ โล่งโปร่ง นะ กินอาหารที่สะอาดดื่มน้ำที่สะอาดพักผ่อนให้เพียงพออย่าเครียด ก็จะมีโอกาสไม่ป่วยหรือไม่เป็นโรคยาที่หมอว่ามา นี่ตามนั้น ทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน ในหัวข้อเตือนภัย โรคที่มากับฤดูฝนของสัตว์เลี้ยง อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้า ตาเหลียวทำอะไรมันนะ อ๋อใส่ เอา ตัวนี้ก็ใส่ตอนไหนวะเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่เลย เยอะสวยเลย บ๊ายบาย